ทิชากรบุญเลิศ ตอนแรกไม่ถึงสิริมา อนุมาครับเคาะเบาๆร้องได้อยู่จรัสพร อีกครั้งครับอนุมาโอ้โหเลือกทุบหนักแต่ว่าไม่ผ่านนะตาซิยากับ แก้วกัลยานะครับ
โอ้ดูอีกครั้งค่ะจังหวะหัวเสาของอนุมาค่ะไปติดบล็อกเนี่ยแก้วกัลยาค่ะ เลือกจะตีเข้าด้านในนะคะอนุมา
โอ้โหหนีไปเร็วครับ3-0นะมันฟูด อินานุเอะ สิริมายกหัวเสาลูกนี้มาตีบิดยังเกี่ยวได้อยู่ กติกาเก้าพิน3ดาบ2 โอ้โหบล็อก้บัลเริ่มเลยครับอนาตาซิยา
โอ โอ้บล็อกหนาจริงๆค่ะสำหรับลูกนี้ของทางฝั่งไดมอนด์ฟู้ด ดูค่ะ
โอ้โหเต็มแขนของอนาตาซิยาครับ ล้วงเข้ามาได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับอนาตาซิยานครปฐมนะครับอนาตาซิยาครับเสิร์ฟ5-1โอ้โหออกเยอะครับอนาตาซิยาเกือบไปซ้อนกันด้วยครับศศิภาพรครับ กับทางด้านของธัญรัตน์ครับดูว่าโดนธัญรัตน์หรือเปล่าครับจังหวะสุดท้าย เนี่ยตัวสุดท้ายเป็นธัญรัตน์ครับหัวไหล่ครับ หัวไหล่ น่าจะเปลี่ยนครับลูกนี้น่าจะเปลี่ยนตำแหน่งลง นี่ครับเปลี่ยนแล้วครับอาที่มิสกิยามากุชิ บอลเร็วทิชกร สิริมายกหัวเสาให้อนุมาครับผิดจังหวะไปนิดนึง โค้งหลังอนาตาซิยาครับโอ้โหสูงอยู่แล้วครับ
190 เซนติเมตรค่ะนาตาเซียดูจังหวะโค้งหลังค่ะ ตีใส่มืออนุมาฉลับบล็อกแล้วหลุด
ใส่กติกาแก้วพินครับ ย้ำที่เดิมครับกติกา นัทนิชา3 เมตรอนาตาซิยาโอ้โห
โอ้
จังหวะนี้ครับ โอ้เราก็กลายเป็นเทคนิคชามาลของไดมอนด์ฟูดอีกครั้งนึงครับนำ16-10 พักกันอีกครู่หนึ่งครับ ของนะครับเซตเตอร์อยู่หน้าครับนครราชสีมา พัชราภา ของอนาตาซิยาครับตีง่ายเหลือเกินครับอินานุเอะ ไม่แน่ใจครับเอาดูมา แล้วโค้งหลังอนาตาซิยาครับโอ้โหพัชราพรเอาไม่อยู่เหมือนกันครับ
โอ้ โอ้ มีปัญหายกให้คนนี้เลยค่ะนาตาเซียค่ะตีบิดเข้าในโอ้ฉลับบล็อกแล้วไปโดนเนี่ย พัชราพรนี่เกี่ยวไว้ไม่อยู่แล้วนะลูกนี้
แล้วความที่นกนิกก็ยกให้บอลสีช่องว่างอยู่ช่องนึงครับ บอลแรกไม่ดีครับกติกา มิสกิ ตีประคองไป แล้ววนมาแล้วครับมาแล้วครับ กติกาเล่นบอลสองอนาตาซิยาครับโอ้โหสุดยอดครับอนาตาซิยา
โอ้
บอลไม่ถึงแล้วขาดเยอะด้วยครับแล้วเอาลงได้ครับอนาตาซิยา
โอ้แล้วตีจากนู่นค่ะ3 เมตรข้างหลังอะนะคะ
ขึ้นครับ โดมิโก บอลแรกของกติกาครับอนาตาเซีย3 เมตรจากตำแหน่ง1โอ้โหแล้วตีฉีกตะลงตำแหน่ง1แล้วนะครับ โอ้ได้แค่มองกันหมดเลยครับทางฝั่งของนครศรีมา ต้องเรียกโดมิโกมาติวครับ
จังหวะนี้ของอนาสเตยาค่ะ
โอ้
ตีวางเลย
รัดพรครับเสิร์ฟ บอลแรกสวยแล้วยกมาที่อนาตาซิยาครับยัง defense ได้ ออดูมาใส่บล็อกแล้วโอ้โห
โอ้โห
มันดูสาลงครับ แม่และอีกหน่อยเดียวก็ออกแล้วครับ
โอ้
คือทางฝั่งนครศรีมาเนี่ยมั่นใจแล้วเขาลูกนี้ว่าตีใส่บล็อกครับ มันลงเร็วไปนิดนึงครับ
โอ้
โอ้สุดปัญญาครับลูกนี้พยายามเป็นเป้าหมายที่โดนบล็อกจับอยู่แล้วครับอนุมาสิทธิรักษ์ บอลแรกสวยครับกติกาอนาตาซิยาแล้วบล็อกไม่ขึ้นครับโอ้โห แม่บล็อกตัดสินใจขึ้นช้าครับแล้วอนาตาซิยาทุบแล้วครับเนี่ยบล็อกเพิ่งมาครับ โอ้ศศิภาพรครับตัดสินใจช้าเริ่มเข้าใจระบบการเล่นของ วอลเลย์บอลในย่านอาเซียนมากขึ้น อนาตาซิยาครับตีด้านในแม่แล้ว
โอ้
จังหวะขวางบอลไม่ดีครับของจรัสพร
ดูค่ะจังหวะยกให้อนาตาเซียค่ะตีฉีกเข้าด้านในแล้ว เนี่ยจรัสพรรับไว้ไม่อยู่ค่ะ
แค่3คะแนน ซิริมา กติกาเก้าพิน แล้วตีลูกนี้ครับนาตาซิยาครับแม่หน้า3ครับแล้วลุกด้วยนาตาซิยาจากบีหลังครับ
ขยับเข้ามาตีด้านในนะนาตาเซียโอ้โหแล้วเนี่ยไม่โดนบล็อกใครเลย
21เท่ากัน มิสกิ นาตาซิยาครับโอ้โห ได้คะแนนทุกครั้งครับนาตาซิยา
ยังไม่พลาดนะคะสำหรับอนาตาเซียค่ะจังหวะโค้งหลังลูกนี้
โดนมือสิศศิภาพรมาครับแพ็กครับ สิริมาครับเสิร์ฟในเซตที่3นัทนิชาอนาตาซิยาอีกแล้วครับเอาชนะแบบนี้แหละครับนาตาซิยา
ยังไม่เห็นข้อผิดพลาดของอนาตาเซียเลยนะคะวันนี้เกมรุกดีมากค่ะตีฉลับบล็อกเนี่ย
4-6มิสกิ ไหลยาวๆครับผลักข้ามมาก่อนโอกาสเป็นของโคราช อนุมาเข้ามาตีด้านใน มิสกิอีกครั้งหนึ่งครับ ปลายหยอดมา3 เมตรของศศิภาพรอนาตาเซียโอ้โห
โอ้โห
3 เมตรที่แตกต่างกันเหลือเกินครับ
โอ้เต็มไม้เต็มมือเหลือเกินค่ะสำหรับอนาตาเซีย โค้งหลังค่ะแล้วบล็อกไม่ขึ้นนะคะ
โอ้โห ขยับ ยกมาสวยจิตภาแล้วทับลูกนี้ครับอนาตาเซีย ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ไม่มีปัญหาสำหรับอนาตาเซียครับ
ดูค่ะจังหวะดึงบล็อกไว้ให้แล้วเหลือบล็อกเดียวค่ะ ตียืดลงเส้น
ทอเสิร์ฟครับ แล้วบอลเร็ว โดมิงโก้ครับข้ามมาฝั่งโคราชเลยครับ อินโนเอะให้กับศศิภาพรตีกระเตกแล้วไม่มีใครเล่นอีกแล้วครับ โอ้โหบล็อกติดแล้วกลับไปโดนเป็นชนเก้าธรรมะของไดมอนด์ฟู้ดครับ16-14 เราพักกันอีกครู่หนึ่งครับ ที่โอ้โหเป๋ซ้ายเป๋ขวาเลยครับ โอ
โอ้้
ยยังดีครับอินาโนเอะลองอยู่ข้างหลัง สั้นหลัง
โอ้
จังหวะวนเข้ามาตีบีเดครับของอนาตาซิยาครับ
ดูเนี่ยค่ะไหลเข้ามาตีตั้งหลังเลยค่ะ
ต้องบอกว่าความสูง เป็น อินาโนเอะไม่ใช่เป็นสิริมาศศิพรโอ้โห
โอ
บอล้ไม่มีน้ำหนักครับลูกนี้ของกาทิมาครับติดบล็อกอีกแล้วครับคนเดิมครับแก้วกัลยา
เนี่ยเปิดบอลแรกมาไม่ดีเท่าไหร่ค่ะต้องยกให้แล้วเนี่ยค่ะ
โอ้ยนาตาซิยาครับ ตีช้าไปนิดหนึ่งครับต้องเร่ง speed บอลนิดหนึ่ง สุภัตตา ติดบล็อกครับยังลองได้อนาตาซิยาอยู่ที่ศศิภาพร กันที่มา หัวเสาครับ ไหวจริงๆครับแล้วก็นาตาซิยาโอ้โหอนุมาครับ
โอ้ โอ
ขึ้นบล็อก้รวบไม่ทันครับ เป็น match point ของ Diamond Food
โอ้นี่ต้องชื่นชมคนนี้เลยค่ะงัดออกมานะจิดาภา โอ้แล้วสุดท้าย